สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็จะมารีวิวเจ้าตัวพัดลมห้อยคอนะครับแต่ว่ามันจะพิเศษนะครับคือมัน ตรงเนี้ยคือไม่ได้พัดออกมานะครับเราลองเปิดนะครับ คือตรงนี้เป็นแบบเหมือนช่องเอาอากาศเข้าไปนะครับแล้วก็ อากาศอาจจะพุ่งขึ้นมาข้างบน อันนี้ก็เราเปิดเป็นเบอร์1นะครับเบอร์1เนี่ยจะใช้ได้6ชั่วโมง แล้วก็ถ้าเกิดเป็น เบอร์3ใช้ได้2ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ใช้เป็นการชาร์จไฟนะครับนี่ต้องเสียบตรงนี้นะครับเป็นการชาร์จไฟก็ถือว่า เย็นนะครับเนี่ย เราจะมาลองครับลมเย็นมากอันนี้แค่เบอร์1นะครับเบอร์1ก็แบบรู้สึกแบบเดินไปไหนก็เย็นๆแล้วครับ แล้วก็ตัวเครื่องนี่ก็ไม่ได้หนักเกินไปนะครับก็ถือว่าโอเคมากเลยแล้วก็ ลองกดนะครับ เบอร์2นี่แรงนะครับ เบอร์3นี่คือแบบว่าใครร้อนๆมาเนี่ยเย็นแบบเย็นฉ่ำแน่นอนเย็นนะครับเนี่ย เย็นจริง ก็ถือว่าสำหรับใครนะครับที่สนใจสินค้าตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อร้านผมได้นะครับที่ใต้ลิงก์ด้านล่างเลย ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าอยากให้ผมรีวิวอะไรเนี่ยก็สามารถบอกกันเข้ามาได้นะครับอันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ